แน่นอน นี่คือสคริปต์ที่แปลเป็นภาษาไทย ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถยนต์ที่รวมเอาความแรงและดีไซน์ล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว นี่คือ BMW M4 ปี 2025 รุ่นล่าสุดจากตระกูล M ที่โดดเด่นเสมาอามาและในปีนี้มันมาพร้อมความหรูหราเทคโนโลยีและความแม่นยำในการขับขี่ที่เหนือชั้นยิ่งกว่าเดิม แค่เพียงแรกเห็น BMW M4 ปี 2025 ก็สามารถดึงดูดสายตาได้ทันทีตัวรถในสีแดงสดนั้นโดดเด่นอย่างชัดเจน ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่ซึ่งตอนนี้ดูลงตัวมากขึ้น ไฟหน้าเลเซอร์ LED ดีไซน์เฉียบคมช่วยเสริมบุคลิกที่ดูดุดัน แต่ยังคงความหรูหราเส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้ไหลลื่นไปตามตัวถังจนถึงด้านท้ายที่ดูกว้างและทรงพลัง ใต้ฝากระโปรงคือขุมพลังเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบเรียงทวินเทอร์โบให้กำลังสูงสุดถึง 530 แรงม้าในรุ่น Competition ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา 6 สปีดหรือเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดแล้วแต่ความชอบมีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหลังและขับเคลื่อน 4 ล้อ อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ใช้เวลาประมาณ 3.7 วินาทีแสดงให้เห็นว่ารถคันนี้พร้อมจะพุ่งทะยานได้ทุกเมื่อ จุดเด่นอีกอย่างของ M4 ใหม่คือระบบช่วงล่างและแชสซีที่ถูกปรับจูนมาอย่างพิถีพิถัน พวงมาลัยให้ความแม่นยำสูงการทรงตัวแน่นหนึบมั่นใจได้ในทุกโค้งระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกที่เป็นออปชั่นก็ให้พลังเบรกที่มั่นคง ส่วนระบบช่วงล่างแบบปรับระดับได้ช่วยให้คุณสามารถเลือกความนุ่มนวลหรือความแข็งแน่นได้ตามสไตล์การขับขี่ เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราผสมความสปอร์ตอย่างลงตัว เบาะหนังพรีเมียมพร้อมเดินด้ายแดงตกแต่งคาร์บอนไฟเบอร์ หน้าจอดิจิทัลแบบโค้งที่รวมทั้งเรือนไมล์และระบบอินโฟเทนเมนต์เข้าด้วยกัน ใช้งานผ่านระบบ iDrive เวอร์ชันล่าสุดที่ลื่นไหลและใช้งานง่าย เบาะนั่งแบบสปอร์ตให้ความกระชับแต่ยังนั่งสบายในการเดินทางไกล เทคโนโลยีต่างๆใน M4 ปี 2025 ก็ถือว่าโดดเด่นไม่แพ้กันไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยขับขี่ระบบแสดงข้อมูลการขับแบบเรียลไทม์หรือโหมดขับขี่ที่ปรับแต่งได้ตามสถานการณ์ รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายและยังมีระบบเสียง Harman Kardon ที่ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียม ด้านท้ายของรถก็มีความโดดเด่นไม่แพ้ด้านหน้า ด้วยไฟท้าย LED ดีไซน์เฉียบสปอยเลอร์ท้ายแบบเรียบหรูและท่อไอเสียคู่4ท่อที่ให้เสียงคำรามอย่างมีเอกลักษณ์ เสียงเครื่องยนต์ที่ออกมานั้นไม่เพียงแค่เร้าใจ แต่ยังถูกปรับจูนมาอย่างสมดุลไม่ดังจนเกินไปแต่พอให้รู้สึกถึงพลัง แม้จะเป็นรถสปอร์ตแต่ M4 ก็ยังคงความใช้งานได้จริงมีพื้นที่ใช้สอยที่เพียงพอสำหรับการเดินทาง ระบบความปลอดภัยก็ครบครันเหมาะทั้งสำหรับขับในชีวิตประจำวันหรือขับเล่นในวันหยุดสุดสัปดาห์ BMW M4 ปี 2025 ไม่ใช่แค่รถคูเป้สมรรถนะสูงแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งนวัตกรรม ความหรูหราและความเร้าใจในการขับขี่หากคุณเป็นแฟน BMW M หรือกำลังมองหารถที่ทำให้หัวใจคุณเต้นแรง นี่คือคำตอบ ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์รถยนต์ใหม่ๆจากเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า